ใครเข้ามาแล้วกดหัวใจรายงานตัวได้เลยครับ กดติดตามไว้ครับ เรามาร่วมช่วยเหลือสังคมไปในทิศทางที่ดีครับ แล้วมาดูซิว่าไอ้เหม็นนี่ยังจะปากดีอย่างนี้อีกต่อไปไหม
มาน้องรัก
ครับพี่ พี่มีเรื่องจะคุยด้วยหน่อยอะ แป๊บหนึ่งนะพี่ กดติดตามไว้นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ มีอะไรเหรอพี่ อีกไม่กี่วันเนี่ย มันจะเลือกตั้งกันแล้วอ่ะ พี่อยากให้น้องช่วยโอ้โหพี่ อย่าให้ผมไปยุ่งกับเรื่องการเมืองเลย ตอนนี้ผมก็มีทางเดินของผมที่ดีอยู่แล้วอ่ะ ถ้าผมไปช่วยพี่หาเสียงผมก็จบดิ คือกูไม่ได้ให้มึงมาหาเสียงให้กูตรงๆ แต่มึงพูดชื่นชมกูหน่อยไม่ได้แล้วไง มึงอย่าลืมนะไอ้ทางที่มึงเดินอยู่เนี่ย ถ้ามึงไม่ได้บารมีจากกูอะมึงจะเดินได้ไหม มึงจะช่วยเหลือใครได้ ถ้าไม่ได้ connection จากกูอะ มึงคิดไว้พวกเจ้าหน้าที่พวกนั้นมันจะให้ความร่วมมือมึงเหรอ ถ้ามึงไม่ใช่น้องกูอะไหนจะไอโครงการของรัฐนั่นอีกอะ ถ้ามึงไม่ได้กูหยิบยื่นให้อะมึงจะได้ไหม ทำไมวะ กูให้มึงชื่นชมคนที่ดีกับมึงอะมันพูดยากนะหรือไง ถ้าเราจะช่วยเหลือคนที่ไม่มีจะกิน มันไม่ยากหรอกครับ แค่เราเอาอาหารไปให้เขาก็เท่ากับว่าเราช่วยแล้ว แต่ถ้าเราจะช่วยเหลือคน ให้รอดพ้นจากขบวนการยุติธรรมที่มันบิดเบี้ยว จากเจ้าหน้าที่รัฐที่มันทุจริต มันทำไม่ได้ครับ ถ้าไม่มีคนหนุนหลังที่มีอำนาจ แล้วมันก็ยากมากขึ้นไปอีกครับ เพราะไอ้พวกที่มีอำนาจในประเทศไทยเนี่ย แม่งเหี้ยทุกคน ใครที่กำลังเผชิญสถานการณ์แบบนี้อยู่ ผมแนะนำให้บิดครับ บิดให้ล้มและตลบหลังด้วย ลากไอ้สิ่งเน่าๆของมันนะออกมากองให้คนได้เห็นซะ และไม่ต้องกลัวครับ ว่าใครจะหาว่าคุณเป็นคนเนรคุณ คุณจำไว้นะ
ว่า
คนดีทำดีกับเราเท่ากับบุญคุณ ส่วนคนเลวถ้ามาทำดีกับเราเท่ากับศูนย์ครับ ถ้ามาทวงบุญคุณกูจะล่อเอาด้วย ตามนั้นแน่